เนี่ยสวัสดีจ้าทุกคนนี่ เสื้อตัวนี้เราก็ต่อ เรา นี่ประกอบแขนแล้วเนาะ เสื้อตัวนี้คือ ไซส์เท่าไหร่หน้าอกสี่สิบนะ หน้าอกสี่สิบ อันนี้หุ่นเขาจะเป็นแบบนี้เนาะหุ่นเขาไม่กลม หน้าอกสี่สิบ หุ่นเขาอันนี้ไม่ใช่หุ่นใส่ เสื้อถัก หุ่นใส่งานอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เราต่อแขนลงมาแล้วนี่ เราเพิ่มแขนมาอีก ทีนี้ก็จะเหลือช่วงตัว ถักลงไป ไม่ได้รีดเลยนะนี่ไม่ได้รีดเลย แขนข้างที่สอง ข้างที่สองนะ โอเค เราลงมาจนถึง ต่อแขนแล้ว เข้าแขนเรียบร้อย หน้าอกสี่สิบก็จะดูใหญ่มากเดี๋ยวเอาลงจากหุ่นมาวางกับพื้นให้ดู อันนี้ก็คือวางกับโต๊ะ ช่วงตัวเขาก็จะยาวมาก เพราะหน้าอกสี่สิบ หน้าอกสี่สิบก็จะได้ประมาณนี้เลย ครั้งที่แล้วเราทำมันก็ได้ยาวกว่านี้แต่ว่า <laughs> เรากะไซส์ตัวเองผิด เราก็เลยไป รื้อแล้วมาต่อใหม่ทีนี้สบะพอดีเดี๋ยวถ้าเกิดให้ยาวลงไปถึงเอวแล้วจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะทุกคน